โอเคครับผมก็กลับมาอยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับกับ Chan Exotic Channel สัตว์แปลกนะครับทุกคนวันนี้นะครับก็จะพามาเยี่ยมชมบ้านน้องนะครับที่เขาได้เลี้ยงสัตว์พวกกิ้งก่าอีกัวน่าไว้เยอะแยะเลยหรือว่าเต่าสายพันธุ์ต่างๆนะครับเดี๋ยวเราไปชมนะครับว่าบ้านของน้องคนนี้เขาจะคือใครนะครับแต่ที่แน่ๆตากล้อง
ว่า
ขับรถวนมา3 ครั้งแล้วนี่ยังไม่เจอบ้านน้องมันสักทีมันอยู่ตรงไหนวะบ้านมันเนี่ย
ยังไม่ชินอยู่เหรอกับการหลง
<laughs> ของผมนะครับก็จะเป็นประมาณว่าสายหลงนะครับแต่ตากล้องผมสายหลอยนะ <laughs> เจอบ้านใครเป็นขโมยสัตว์แต่ละชนิดของเขากลับมาทีเดียว อันนี้พูดเล่นนะครับแย่ๆเดี๋ยวเราไปหาบ้านของน้องมันนะครับว่าบ้านของน้องมันหลังไหนนะครับป้าทุกคน
แล้วหลังไหนอะพี่
นั่นดิเดี๋ยวเรียกชื่อมันช้างเอ้ย ช้างอยู่ไหนวะ
อยู่นี่พี่
เอ้าเว้ยนู่นไงทุกคนโอ้โหขับรถมาตั้ง 3-4 รอบแล้วทุกคน
สวัสดีครับผม
มา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับช้างสวัสดีครับ โอเคครับผมนี่นะครับก็คือน้องช้างนะครับ เดี๋ยวตากล้อง ช้างใส่กางเกงอะไรวะเนี่ย
นี่อย่างนี้แหละน่ารักดีพี่
โอ้โหดู อย่างที่บอกครับเรามาแบบเราไม่ได้เตรียมกันมาก่อนเพราะฉะนั้น เรามาแบบซุ่มมาเลยเพราะผมก็เคยเกริ่นไว้แหละครับว่าอยากมาถ่ายบ้านน้องแต่ว่าไม่ได้บอกว่ามาวันไหนแต่วันนี้มาแบบแอบๆเพราะผมอยากรู้ว่า
ใช่
ถ้าผมมาวันนี้ กิจวัตรประจำวันของน้องผมคนนี้นะครับเขาจะทำอะไรอยู่บ้างนะครับแต่ที่มาเห็นนะครับก็เห็นน้องเขากำลังให้อาหารเต่าแล้วก็ดูแลพวกกรงอีกัวน่านะครับทุกคนโอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้เข้ามาอยู่ภายในบ้านของน้องเขาแล้วนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับเราไปดูกันเลยนะครับว่าในบ้านของน้องเขานั้นมีสัตว์อะไรกันบ้างติดตามรับชมได้เลยครับ โอเคครับผมหลังจากที่เราเข้ามาเยี่ยมชมบ้านน้องช้างกันแล้วนะครับตอนนี้เราก็มานั่งคุยกับน้องช้างก่อนดีกว่าเพราะว่าผมอยากรู้แล้วล่ะว่าตอนนี้น้องช้างเขาได้เลี้ยงกิ้งก่าอีกัวน่านั้นมีมออะไรบ้างแล้วก็อนาคตของเขานะครับวางแผนไว้แบบไหนบ้างในการเลี้ยงพวกกิ้งก่าพวกเต่านะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาคุยกับน้องช้างกันเลยครับ
สวัสดีครับผมช้างครับหรือชัดชัยมัดแมนหรือ ช้างจังไรนะครับ
อยากจังไร โอเคน้องช้าง หลังจากที่พี่เข้ามาบ้านน้องช้างเมื่อกี้อ่ะเห็นกรงอีกัวน่าเยอะแยะไปหมดเลยตอนนี้ช้างมีอีกัวน่าทั้งหมดกี่ตัวครับในครอบครองนะตอนนี้
โอ้
ได้นับไหม
ไม่เคยได้นับเลยพี่
ไม่เคยได้นับ
คืออยากได้ก็เอามาพี่ให้มาบ้าง จำไม่ได้แล้ว
จำไม่ได้แต่ก็น่าจะมี10ตัวขึ้นเนาะจากที่เห็นนะครับในกรงเยอะมากแต่ละกรงบางทีก็มี2ตัวหรือ3ตัวขึ้นเนาะบางกรงแล้วก็เนี่ยครับช้าง
ใช่ ใช่
พี่อยากรู้ว่าหลักๆเลยในชีวิตประจำวันของช้างในแต่ละวันเนี่ยอยู่กับสัตว์อ่ะ ช้างทำอะไรบ้าง
ปกติเนาะผมจะตื่นตั้งแต่ตี 5 ส่งแฟน
อ่า อ่า
หลังจากนั้นก็กลับมาทำผักเสร็จก็มีการให้อาหารปกติแต่เช้าเปลี่ยนน้ำทำความสะอาดพื้นนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า ก็เหมือนกับแบบ
ใช่
เราพยายามคุกคีกับสัตว์ให้ได้มากที่สุดเนาะเพื่อที่จะแบบให้เขาไว้ใจเราเหมือนกันเวลาจับมันถึงจะไม่โดนกัดหรือโดนฟาดอย่างนี้เนาะเออเพราะว่า
ใช่ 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 แต่ส่วนตัวเลยอ่ะส่วนตัวผมเนาะผมว่าเป็นคนที่ไม่ชอบกิ้งก่าเชื่องจ๋าแบบเนี้ย
เออ อ่าอ่า
คือไม่ชอบแต่มีกฎคืออย่าชนกรง
อ่า อ่าอ่า
ขอแค่เนี้ยคือเชื่องแค่นั้นพอ
อืมอืม
เราไม่ได้หวังเยอะคือมันเสียคุณค่าความสวยไป
ใช่ใช่ใช่
เพราะเขาไม่ขู่เขาไม่ฟาดมันไม่สนุกคือบางตัวเนี่ยพอเชื่องสีดอก
อ่าอ่า
ไอ้ตรงเนี้ยเหนียงเขาอะครับ
อ่า
เก็บตลอดเวลาคือเขาต้องขู่เขาต้องโชว์ต้องมีการผงกหัวให้เราบ้างมันสนุก
อ่า ใช่ใช่ใช่ยิ่งตอนเช้าเรามาแบบนั่งบนขอนนะขอนไม้แล้วแบบเขาจะ
ในการเลี้ยงใช่
สง่ามากเนาะเออแบบสวยมาก
สง่า สง่ามากใช่
เออ แล้วก็ ช่วงนี้ช้างมีแปลนทำอยู่ข้างหน้า morph อะไรกันบ้าง
อื
ที่ว่าหลักๆเลยนะตอนนี้ที่ช้างกำลังคิดจะเริ่มทำ
ม ตอนนี้ก็มี albino ก็คือเป็น
อ่า
red albino ตัวเนี้ยครับ
อ่า
ก็ปีหน้าน่าจะได้ลูกแล้ว แล้วก็มี spiny tail หรืออีกัวน่าหางหนาม
อ่า อ่า
ก็มี red ธรรมดาติดไว้บ้างก็มีแค่นี้ครับตอน
อ๋อ
สำหรับปีหน้านะแต่สำหรับปีต่อไปก็อาจจะมีลุ้นได้
อ่าอ่า
snow ได้ blue
อ่าฮะ อ่าอ่า
albino อะไรอย่างเงี้ยครับก็ทิ้งไม่ได้
อืมอืมอันนั้นก็คือแบบแผนที่เราวางไว้ในอีกปีหน้า
วางไว้ใช่ใช่
ก็ถือว่าโอเคนะ ทำออกมาเรามีความคิดที่แบบอยากทำแบบ morph ต่างๆออกมาด้วยงบของเราไม่ได้มีมากพอเหมือนกับคนอื่นๆเออ
ใช่ ผมโชคดีตรงที่ว่าพี่ๆในวงการหลายท่านเนี่ย
เออ
เขาสนับสนุนนะเขาสนับสนุนทุกคนเลี้ยงอยู่แล้ว
อืม อ่าอ่า
เขาเห็นเราเลี้ยงเขามาบ้างเขาเห็นเราเลี้ยงเอ้ยช้างพี่มีตัวนี้ช้างขึ้นมาเอา
อ่าอ่าอ่า
เดี๋ยวพี่ไปหาพี่เอาไปให้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ไม่ว่าจะเชียงใหม่เชียงรายโคราชอุ้ยเยอะครับพี่ๆในวงการอย่างตัวพี่เองอย่างเงี้ย
อ่าอ่า อ่า
พี่ก็มาพี่ก็เห็นวงเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อ่าอ่าอ่า
มันก็ คือในวงการอะ เรื่องเงินอะมันเป็นใช่มันไม่สำคัญมันเป็นเรื่องรอง
มันไม่ค่อยสำคัญเนาะอ่าใช่ ใช่ใช่
คือ เราสนุกไปด้วยกันกับสิ่งที่เรารักเนี่ย
อ่า
มันดีที่สุดแล้วในสังคมเนี่ยคือในสังคมกลุ่มเนี่ยมันไม่ได้มีแค่
ใช่ใช่
เราอยู่เพียงลำพัง
อ่า
เรามีพี่มีน้องเยอะมากแล้วคือแบบว่าคือจากเราอะไม่รู้อะไรเลย
อ่า
ดูสารคดีตอนเด็กเนาะพอได้มีโอกาสมาเจอ
ใช่ใช่
เราได้ในสิ่งที่เราอยากได้แล้วเก็บตังค์ซื้อมา
อ่า อ่า
มันไม่ได้แค่นั้นมันได้มิตรภาพ
อ่าฮะ อ่าอ่า
ได้พี่ได้น้องมาโดยที่ เราไม่ต้องเอาอะไรไปแลกหรืออะไรเลยใช่
ใช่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 เพราะว่าวงการสัตว์เลื้อยคลานของไทยเราเนาะ ก็จะมี พี่ๆแล้วก็น้องๆในวงการแทบทุกคนเนาะที่มีนิสัยที่แบบน่ารักเป็นกันเอง
น่ารัก ใช่
ซึ่งแบบสามารถแลกเปลี่ยนความรู้กันได้แม้กระทั่งแบบ สมมติว่าเราไม่มีเงินอย่างเงี้ยแต่เราอยากเลี้ยงเงี้ยก็มีพี่ๆหลายๆท่านที่แบบเขาหยิบยื่นโอกาสนี้มาให้พวกเรานะว่าเอ้ยเอาไปเลี้ยงดูได้เลยเออพี่เห็นน้องอยากเลี้ยงอ่ะพี่ให้อย่างเงี้ยก็มีหลายๆท่านนะที่แบบมีแบบจิตใจที่ดีงามอยากให้แบบเด็กรุ่นใหม่เขาได้เลี้ยงกันเนาะ
ใช่ ใช่
เออ
พอมาถึงเราเนี่ยเราเป็นเด็กรุ่นใหม่พอเราเพาะได้เรามีโอกาสได้ทำเนี่ย
อืม อ่า
เราก็จะทำแบบที่พี่เขาเคยทำกับเรามาเขาให้เรามาเราก็ต่อกันรุ่นๆอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า
มันไม่มีหรอกครับที่ว่าพี่น้องจะทิ้งกันในวงการนะไม่มีหรอก
อ่าอ่า
ไม่มีใครอยู่โดดเดี่ยวอะไรเงี้ย
ใช่ใช่เพราะว่าวงการนี้มันแคบทุกคนก็ต้องแบบเหมือนกับ
มันแคบใช่
รักใคร่สามัคคีกันไว้เนาะเออแล้วก็ คอยผลักดันพัฒนา วงการของเราไปให้แบบได้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้เนาะ
ใช่ ใช่
อ่า
คือ มันเยอะนะแล้วในการเลี้ยงอีกัวน่าเนี่ยคนอื่นเขาอาจจะมองแรกๆอุ้ยน่ากลัวเล็บยาวอู้ผมโดนประจำผมไม่เคยตัดเล็บเลย
อ่า อ่า เออเออ
ผมโดนประจำ
เฮ้ยแต่ทุกวันนี้พี่ไม่ไหว <laughs> รอยควันเต็มหมดเลยพี่ขอนะพี่ของพี่ต้องตัดเล็บนะถ้าไม่ตัดอีกพี่ไม่จับเลยนะเออ
พี่จับบ่อยไง
เออเออ
แต่ผมคือเราไม่ค่อยได้จับอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันก็เลยแบบบางทีโดนมั่งอันนั้นคือความพลาด
อ่าอ่าอ่า อ่า
ไหมมันเจ็บไหมมันก็แป๊บเดียวเนาะ
เออเออเออ
2 วัน3วันก็ไม่ได้รู้สึกอะไรแล้วอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยแบบนานๆโดนทีผมก็จะไปแบบโชว์โง่ในเฟซอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม <laughs> เออแล้วก็มีวิธีแนะนำน้องๆมือใหม่ไหมว่าถ้าเราอยากจะจับอีกัวน่าเราต้องทำยังไงบ้างอันดับแรกคือแบบพื้นฐานเลยเออเผื่อน้องๆเขาแบบดูอยู่แล้วเขาแบบเกิดความสงสัยว่าพี่ทำไมของหนูของผมมันไม่เชื่องเลยจับทีไรแบบเอาหางฟาดหรือว่าแบบวิ่งชนกรงเนี่ยเรามีเทคนิคอะไรไหม
สนุกดี โอ้ ระดับแรกเหรอ อย่างแรกเลย เวลา
อ่า
เราควรต้องมีเวลาก่อน
อ่า
จะไปจับเลยออกมาจากถุงแล้วไปจับเลยนี่ผมไม่แนะนำนะ
อ่าอ่าอ่า
คือให้เขาอยู่ในกรงหรืออยู่ในที่เลี้ยงให้เขารู้จักเราก่อนว่าโอเค
อ่า
ไอ้มนุษย์เนี่ยมันให้อาหารเรานะ
อืมอืม
คือสังเกตไหมน้องจะตกใจพอเราเดินเข้าไปปุ๊บ
อ่า
มันก็จะมองหน้าตาเหล่ๆใส่ไงมนุษย์อะไรประมาณนี้คือเขาพร้อมแล้วเขาพร้อมที่จะทำร้ายเรา
อ่า อ่า อ่าเพราะว่าเขาก็ระแวงเราเหมือนกันนะว่าคิดว่าเราจะไปทำร้ายเขาหรือเปล่าอย่างเงี้ย
ใช่เพราะเขาก็กลัวเรา ใช่ครับพี่เขาก็กลัวเราเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราให้อาหารไปก่อนทั้ง2-3
อ่าอ่า
อาทิตย์พอเขากินดีอะไรอยู่ปรับตัวได้แล้วเนี่ยเขาทำความรู้จักกับเราแล้วเนี่ยเราเอาอาหารใส่มือ
อ่า อ่าอ่า อ่า
ป้อนให้เขาเขาจะเดินเข้ามาในระหว่างที่เดินมาอันนี้วิธีผมนะผมเองก็ไม่ค่อยเก่งนะ
อ่า อ่าอ่า
วิธีของผมนะพอเขาเริ่มมาเนี่ยนิ้วเราเนี่ยนิ้วโป้งมันว่าง
อ่า
ก็ลูบบ้างนู่นนี่นั่น
ค่อยๆแถวรูปตามแก้มตามเหนียงเขาอย่างเงี้ยเนาะ
แก้มใช่ครับ
อ่าอ่าอ่า
ตามเหนียงตามแก้มใหญ่
อ่าแบบตัวนี้เลยอ่า
หัวคอเงี้ยครับ
อ่า
ทำเรื่อยๆแล้วหลังจากนั้นพอเราเริ่มมีความสัมพันธ์สักอาทิตย์2 อาทิตย์เงี้ย
อ่า
เราก็เอาเขามาปล่อยแต่แนะนำให้ทำในห้อง
อ่าฮะ
ปล่อยให้เดินตามตัวแล้วเราก็อย่านั่งเฉยนะ
อืม อ่า
ก็เล่นกับเขาบ้างเดินไปงุ้นไปงี้คือให้เขารู้ว่าเราไม่ได้มีพิษมีภัย
อ่า อ่า
เขาก็จะซื้อใจ กันไปเองอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเชื่องเรื่อยๆแต่ทำแบบเนี้ยเชื่องต่อให้แห่มาดื้อๆมา
อ่าฮะเออ อ่า
บางตัวเนี่ยครับที่ผมได้ไซส์ใหญ่ๆมาปากเวอะเลยพอมาอยู่กับผมผมก็ใช้วิธีอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า อ่า อืม
ก็เลิกชนกรงไปเขาปากเขาก็จะหายไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่าก็ด้วยแบบเขาแบบเริ่มจะชินกับสถานที่ในการเลี้ยงดูแล้วก็ชินกับคนเลี้ยงด้วยนะว่าคนเลี้ยงไม่ทำอันตรายเขาก็จะเริ่มจะนิ่งขึ้นเรื่อยๆเนาะ
ใช่ครับ ใช่ ใช่
ทำนองนี้
เขาจะเชื่อใจเราไปเหมือนเขาก็จะมองเราเป็นแค่กิ่งไม้อ่ะ
อ่า อ่าอ่าอืม
เออคือเราต้องแล้วแต่ละตัวเนี่ยอันนี้คืออยากแนะนำนะแต่ละตัวนิสัยเขาไม่เหมือนกันเหมือนคนแหละ
อ่า อ่าอ่า
ชอบกินอย่างนี้ไม่ชอบอย่างนี้
อืม
บางตัวชอบให้จับบางตัวก็ไม่ให้จับเลย
อ่าอ่าอ่า
บางตัวก็แป๊บแป๊บฝึกง่ายบางตัวก็ง่ายยากกันต่างกันออกไปอะไรอย่าง
อ่า ใช่ใช่แต่ถ้าใครอยากได้ตัวเชื่องๆก็แนะนำเลยแบบให้ไป ที่แบบร้านที่เขาขายทั่วไปแหละเนาะที่ตามร้านทั่วไปเขาขายเราก็ไปเลือกเองเลย
อืม ใช่
ไปลองจับสัมผัสเองเลยถ้าตัวไหนเราชอบเราก็ค่อยเอามาเนาะ
ใช่
โอเคครับผมเดี๋ยวหลังจากนี้ อยากให้ช้างพาพี่ชมแต่ละกรงหน่อยว่ากรงนี้มัน มีสีอะไรบ้างแล้วก็ แต่ละกรงนั้นเห็นแบบใส่กรงสองตัวบ้างสามตัวบ้างแล้วกรงแบบสองตัวนี้เราใส่ไปเพื่ออะไรอย่างเงี้ยพาพี่เดินชมหน่อยได้ไหม
ได้เลย
โอเคเดี๋ยวเราไปชมกรงกิ้งก่ากันนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมให้น้องช้างพาทัวร์ตรงกรงบริเวณนี้เนาะว่ามีกิ้งก่าอะไรกันบ้างเนาะเพราะว่าผมเห็นมาก็หลากหลายชนิดเลยเดี๋ยวเราไปลุยกันครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูลูกอีกัวน่ากรงแรกกันก่อนเลยนะครับว่าเป็น morph อะไรเนาะเห็นสีเขียวๆอย่างนี้เยอะบางทีหลายๆคนคิดว่าเป็น green แต่บางทีมันอาจจะมีอะไรแฝงที่ดีกว่านั้นนะครับโอเคครับช้าง present เลย
สำหรับกรงนี้ก็จะมี Het albino
อ่าซึ่งเป็นเผือกเนี่ยเป็น
ก็คือ
het ลูกเผือก
ใช่เป็น het ลูกเผือก
อ่า
ก็คือถ้าเอามาผสมกัน
อ่า
ก็จะได้ลูกออกมามีโอกาสได้อัน
อ่า
แต่น้อยกว่าเอาอันกับอันเข้ากัน
อ่าฮะ
ใช่มันเลยเป็น
อ่า
het ทีนี้ คือหลักๆเลยในกรงนี้ก็จะเป็นตัวเมีย
อ่า
ใช่แต่อันนี้คือลูกเพาะเองปีก่อน
อัน อ๋อนี่เราเพาะเองด้วย
ใช่ครับอันนี้ของปีก่อนแต่ว่าไม่ได้มีเชื้ออะไรก็แค่กินธรรมดา
โอ้สุดยอด ก็คือกรงนี้เอาไว้เป็นแม่พันธุ์
ใช่ครับ
อนาคต
ใช่
โอเคมากรงต่อมาโอ้อันนี้คืออะไรช้าง
อันนี้ spiny tail
Spiny tail นะ อันนี้ก็เป็น
ครับผม
spiny tail iguana นะครับทุกคน
หรือง่ายๆก็หางหนาม
Spiny tail หางหนามก็ลักษณะเด่นของเขานะครับก็จะมีตัวออกสีเหลืองๆนะครับแล้วก็หางเขาจะมีเหมือนกับหนามเล็กๆแถวตั้งแต่โคนหางจนถึงระดับปลายหางเลย นะครับลักษณะเขา
อันนี้สำหรับกับสายคนที่ไม่ชอบหางฟาด
อ่าอ่า
เพราะว่าอันนี้คือถ้าเป็นอีกัวน่าจับเขาจะฟาดไปฟาดมาใช่ไหมแต่ว่าถ้าเป็นหางหนามเนี่ยเขาจะไม่ฟาดเขาจะรักเราเลยเขาจะถู
อ่าอ่าอ่า อ่า ใช่ใช่โถนะอำทิม
เอาหนามถู ใช่
ก็นี่ครับกรงนี้นี่กรงนี้สีกำลังออกแล้วตากล้องมาดูกรงนี้ เนี่ยสีเริ่มออกแล้วเห็นไหมเวลาพวกนี้ครับเขาโดนแดดนะครับ สีเขาก็จะมีการเปล่งออกที่เข้มขึ้นนะครับ สีก็จะโทนสีสว่างขึ้นนะครับเนี่ยทุกคนสวยมากเลย
ที่สว่างก็คือการกระจายแสง
อ่า
ที่ทำตัวเข้มคือดูดแสงเข้า
โอเคครับผมหลังจากที่เราผ่านกรงที่ 2 ก็คือ Spiny Tail Iguana มาแล้วนะครับ หลังจากนี้นะครับเราก็จะมากรงที่ 3 กันเลยก็คือเนี่ยครับมี albino นะครับ1ตัวแล้วก็เป็น green 1ตัวใช่ไหมตัวนี้
ใช่ครับ
เนี่ยครับตัวนี้ present หน่อยมันเป็นยังไงถึงได้มาอยู่กัน2ตัว
คืออย่างที่บอกไปกรงแรกว่ามันมี het
อ่า
อันนี้ก็คือ albino อันนี้ก็คือ
อ่า
het albino
อ่า
อันนี้คือเพศเมียอันนี้คือเพศผู้เวลาได้ลูกออกมาก็จะแบ่งกันเปอร์เซ็นต์ก็จะประมาณ
อ่า อ่าฮะ
50-50
50 50
แต่เอาจริงๆมันอาจจะไม่ถึง
บางทีก็ได้ albino สักประมาณ 6-7 ตัวนอกนั้นก็จะเป็นลูก
อ่า
green het ต่อไป
ใช่เป็น green het ต่อไปใช่
ในอนาคต โอเค ก็ตากล้องเมื่อกี้เห็นเนินแปลกๆเป็นไรวะ
มันจะขโมยเต่าเขา
<laughs> จะขโมยอีกนะตากล้องผมมาบ้านใครครับระวังดีๆนะครับทุกคนตากล้องผมจะขโมยอย่างเดียวเลยครับ
นี่อีตัวนี้
โอ้สวยมากครับอุ้ยเต่า
Red foot ครับ
อันนี้เต่าเรดฟุตใช่ไหมกี่ปีแล้วช้าง
ใช่ จริงๆ4 ปีเองครับ
4 ปีใช่ไหม
แต่ถือว่าโตไวนะ
โอ้
ขายนะตัวเนี้ยขายอยู่
ตั้งแต่น้องช้างเขานะครับเลี้ยงกิ้งก่าเขาก็ยังเลี้ยงเต่าด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวเต่าเดี๋ยวเรามาคุยกันที่หลังเอาอีกัวน่าก่อน
ได้เลย
หลังจากที่กรงที่3ผ่านไปนะครับ ก็คือกรงนี้ช้าง เหมือนกันไหม
อันนี้คือ red albino แต่สีไม่ดีสีไม่จัด
อ่า อ่าอ่า
คือตัวเขาเป็นแค่ red albino ธรรมดาแต่ตัวข้างในคือ
อ่า
double het
อืม
ตัวนั้นจะแปลกหน่อยคือเอาจริงๆถ้าเทียบกันทางสายเลือดเนี่ยเผลอๆเขาก็เป็นอันนะ
อ่าอ่า
อันนี้ในความเข้าใจผมเพราะว่าเขาเกิดมาจาก
อ่าอ่า
albino คู่
อ่า
แต่ด้วยความที่ว่า albino ตัวเนี้ยห่างกันเกินไป
อ่า
สายหนึ่ง
อืม
แล้วสายที่สองก็ห่างกันพอมาเจอกันลูกเลยกลายเป็น double het ก็คือเป็น
อืม
het ของอีกตัวหนึ่งแล้วก็ het ของอีกตัวหนึ่ง
อ่า อ่าอ่าอ่า
แต่คือสำหรับผมเนี่ยถ้าพูดถึงถ้าไม่คิดว่าเขาเป็นสีเขียวเนี่ย
อืม
คือเขาเป็นอัน
อ่าอ่า
นี้นี่คือใช่ในความเข้าใจผมนะ
ในความเข้าใจของเราเนาะแล้วก็ในต้นสายที่เราได้มา
ใช่
เพื่อในการการันตีในการทำลูกในครั้งต่อๆไป
ใช่
ลูกค้าจะได้แบบ เชื่อมั่นและไว้ใจในตัวเราด้วยว่าเราทำสายออกมาไม่ผิดเพี้ยน
ใช่ ใช่
อ่า
คือเราผมเห็นครั้งแรกเลยนะจริงๆตัวเนี้ยผมไม่ได้ซื้อ
อืม
ผมเห็นผมไม่ได้สนใจเลย
อ่า
จนไปศึกษาเพราะว่าทางพี่บีท ที่เขาอยู่จังหวัดตาก
อ่า
ผมไปบ้านแกแกให้มา
อ่า
ก็เลยมาเลี้ยงแล้วก็ศึกษา
อืม
เฮ้ยลูกมันน่าทำออกมาเนี่ยมีอยู่สอง
อ่า
choice
อืม
choice ดีก็ดีไปเลยสวยเท่
อ่า
choice สองก็อาจจะแย่หน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องมา
อ่า
breed ดูอีกทีนึงมาลองดูอีกทีนึงว่าจะเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ย
อืม อ่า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  โอเค
มันสนุก
ก็หลังจากที่เราดูกรงที่สี่แล้วเนาะเออพี่เห็นแวบๆช้าง
ครับผม
พี่เห็นกิ้งก่ามีกิ้งก่าพิการด้วยเหรอที่เลี้ยงไว้
มีพี่
เหรอแล้ว
ใช่
ยังไงเราได้มายังไงอ่ะแล้วเราเอาทำไมถึงชอบ เลี้ยงตัวที่แบบพิการด้วยเพราะอะไรเหตุผลเพราะอะไร
คือถึงแม้เขาพิการเขาก็คืออีกัวน่าเนาะ
อ่า
คือเราไม่จำเป็นว่าคืออีกัวน่าที่อยู่กับเรามันจะต้องสวยหรือว่าอะไรในความรู้สึกผมเนาะ
อ่า อ่าอ่า
อันนี้จริงๆผมไม่ได้เสียตังค์มาเลย
อ่า
คือผมได้ฟรีมา
อ่า
ทีแรกเขาฝากขาย
อ่าฮะ
ไปมาเขาก็ไม่เอาแล้วอะคือมันขายไม่ออกคือเขาก็ให้พิการ
อ่า อ่าอืม
หลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
ที่ผมมองก็คือเขาก็คืออีกัวน่าที่ตัวปกติ
อ่า
เขาก็มีหนึ่งชีวิตอะพี่
อ่าอ่าเนี่ยตากล้องแผนตัวนี้เนี่ยในกรงนี้ก็จะมีตัวไอตัวขาด้วน
คือ ตัวนี้ขาด้วน
แต่ช้างเขาก็เลี้ยงไว้นะครับ เพื่อแบบเขาเลี้ยงไว้เหมือนกับเอามาไว้เป็นครูของเราเนาะในการรักษา
ใช่มันเป็นครูรักษา
ถ้าเรารักษาหายเราก็จะแบบเหมือนกับรู้จุดแล้วว่า สัตว์ป่วยมาลักษณะนี้เราต้องใช้ยาอะไรเราต้องรักษาอะไรอย่างนี้เนาะเพื่อแบบเป็นวิทยาทานให้กับน้องๆในครั้งต่อๆไปเนาะสำหรับคนที่แบบอยากรู้ว่าพี่เนี่ยกิ้งก่าของหนูมันเป็นลักษณะอย่างนี้นะอาการพี่พอมีแบบวิธีแนะนำได้ไหมเราก็จะได้แนะนำเขาถูกเนาะ
ใช่ ใช่ อืม ใช่ครับ
โอเคครับผมหลังจากที่เรามาดูกรงอีกัวน่าไซส์โตๆกันแล้วนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปชมลูกอีกัวน่ากันนะครับซึ่งน้องช้างเขาได้ทำไว้แล้วก็ ไว้เพื่อจำหน่ายด้วยเนาะ
ใช่ครับผม
ถ้าใครสนใจก็ติดต่อน้องช้างได้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์ชื่อเฟซของน้องช้างให้นะครับแล้วก็เห็นบอกว่ามีแอป TikTok ด้วยนี่
มี
น้องผมไม่ธรรมดาเล่นแอป TikTok ด้วยหลังจากนี้เราไปชมลูกอีกัวน่ากันครับ โอเคครับผมหลังจากที่เราไปชมเจ้าอีกัวน่าไซส์ใหญ่ๆกันแล้วนะครับมาน้องช้างนำเสนอเลย
อันนี้ ก็ไม่ได้ถือว่าทีเด็ดมากเนาะ
อ่าฮะ
กลางๆนี่คือ
อ่า
hypo ครับ
อ่าฮะ
red hypo เดี๋ยวเขาจะแดงเรื่อย
อ่า ยิ่งโตยิ่งแดงนะพวกนี้เนาะ
ๆใช่ยิ่งโตยิ่งแดง
อ่า
ก็มีราคานะอย่างนี้เหมาะสำหรับกับคนที่ว่า ไม่ชอบนิ่งมากเหมือนอาบิโน
อ่า อ่าอ่า
ก็จะสวยหน่อยสีก็จะแตกต่างกันออกไปอะไรเงี้ยก็จะมีไม่ค่อยเยอะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า อ่าอ่า
ก็เหมาะ
โอเค ตัวต่อไป
ตัวต่อไปแนะนำครับบูสำหรับบูนี่คือ
สายบูก็คือเป็น สีฟ้าเนาะออกฟ้าน้ำเงินหน่อย
สีฟ้าใช่
ก็นี่เลยครับกล่องนี้เลย ก็มีหลายตัวนะตากล้อง เพราะว่าแต่ละตัวในกล่องก็มีเยอะนะครับแต่ว่าเราจะหยิบขึ้นมาแค่ตัว2ตัวนะครับเพราะว่าการเขาแบบหลบหนีเนาะอ่า
บูนี่คือถ้าเป็นมือใหม่ไม่แนะนำให้เลี้ยงเพราะว่าเขา
ฮะ
active สูง
อ่า
คือตื่นตูมเยอะอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะเนี่ยนะครับเพื่อนๆบูนะครับเนี่ยเห็นไหมครับการจับอีกัวน่าไซส์เด็กนะครับอย่างที่บอกครับอย่าไปกำท้องเขาเนี่ยครับเอามือช้อนใต้ท้องแล้วก็โคนหางของเขาไว้อย่างนี้แล้วก็จับอย่างนี้ครับเขาก็จะอยู่นิ่งแล้วเห็นไหม ตัวสวยมากเห็นไหมทุกคนฟ้าเลย
blue คือ blue จริงๆเลย
อันนี้ตอนนี้เรามีกี่ตัวช้างเนี่ยที่ว่าเราจำหน่ายนะตอนนี้
มีจริงๆผมมีเรื่อยๆครับเพราะว่ามีความพี่ๆที่เรารู้จักกันคือถ้าอยากได้สีไหน
อ่าอ่า อ่า
ผมหาได้เกือบทุกสี
อ่า
ใช่
อ่าฮะ
มีเกือบทุกม็อบอะไรอย่างเงี้ยก็คือหาได้หมด
อ่า อ่าฮะถ้าพี่สนใจตัวนี้นี่ให้ราคาพิเศษไหม เอ้
อืม
ย
ได้อยู่แล้ว
เอ้ย นี่เห็นไหมครับน้องช้างเขาใจดีนะครับทุกคนเอาตากล้องเก็บใส่กระเป๋า <laughs> ตากล้องสายหลอยโอ้ยระวังระวังระวังหางขาดนะตากล้องสายหลอย
หนูไปแล้วนะกลับบ้านละ
<laughs> โอเค ก็เนี่ยครับเดี๋ยวเก็บเจ้าตัวนี้ไว้ก่อนเดี๋ยวเขาหลบหนี มาตัวต่อไปเลยเดี๋ยวตากล้องมาแพนในกล้องในกรงหน่อย นะครับแต่ละกรงก็จะมีหลายตัวนะครับทุกคนก็จะมีค่าเขากันไปนะ
เขียวๆก็คือเฮด
โอเค มาตัวต่อไปเดี๋ยวตัวนี้เก็บก่อน
ตัวต่อไปแนะนำเป็นตอนนี้กำลังฮิตกันเลย
กำลังฮิตนี่คือยังไงฮิตเนี่ย
อันไหลตโนหรือ double het
ว้าว
ระหว่าง blue กับ albino ผสมกัน
อ่า
เอาตัวนี้ดีกว่าตัวนี้ค่อนข้างจะเชื่อง
ฮะ โอเค เอาใกล้ๆกล้องหน่อย แล้วกล้องแพนมา
อันนี้เขาเข้าคาบนะครับสีเลยแปลกๆหน่อย
อ่าฮะ อ่า
ไม่ใช่ตากแดดจนผิวพองนะ
อ่าฮะ อันนี้ตอนเล็กๆจะเขียวแบบนี้พอโตมาจะเป็นยังไง
ก็ อาจจะเขียวสว่างสว่างแต่ว่าคือเวลาไปผสมได้ลูกออกมาเนี่ยมีโอกาสได้ตัวสีขาวคือ
อ๋อ อ่า
snow
ว้าว
แล้วก็จะได้ blue ด้วยแล้วก็จะได้
อ่าฮะ
albino ด้วย
โอ้โห
เนี่ยครับ
ตัวเดียวแต่ได้หลากหลายยีนเลยนะครับทุกคน่สำหรับใครที่อยากได้
ใช
snow เนาะแต่ว่ามีงบน้อยไม่สามารถซื้อ snow แบบตัวเต็มๆได้ก็สามารถเล่นพวกลูก het อย่างนี้ได้ double het ได้
คือฮิตมากเลยครับช่วงนี้จาก100ตัวตอนนี้เหลืออยู่แค่2-3ตัว
อ่าฮะ ว้าวสุดยอด
ขายดีมากราคาก็ไม่ได้แรงจนถึงขนาดว่าจับต้องไม่ได้
อ่าอ่า
โอกาสที่ได้มาคือคุ้ม
อ่าโอเค
กว่า
มาตากล้องมา insert กรงหน่อยแต่ละกรง เนี่ยตากล้องตัวเล็กอย่างนี้ก็มี เนี่ยมีลูกแดงด้วยตากล้อง นี่เฮ้ยตัวนี้มันมีอันนี้ด้วยนี่ นี่ช้าง
อันนี้คือพอสโนพี่
ไม่ไอตัวเล็กๆอ่ะคู่หนึ่งอ่ะ
อ๋อลูก
อันนั้น
spiny tail ครับ
นี่ทุกคน นี่ใครไม่เคยเห็นลูก spiny tail ตอนเด็กๆนะครับทุกคน เนี่ยเขาจะเป็นอย่างนี้เลย
เขาจะเริ่มเขียวก่อน
เนี่ย เหมือนจิ้งเหลนไหม <laughs> เขาจะเหมือนกับจิ้งเหลนเลยนะครับทุกคนดูดิ
เล็กมากอ่ะ
อู้น่ารักอ่ะ เนี่ยทุกคนโอ้โหตัวนี้ก็เพิ่งได้มาหรือว่าขายเหมือนกัน
มีขายครับ
มีขายใช่ไหมโอเคถ้าใครอยากได้นะครับก็หลังไมค์
ใช่อันนี้คือตัวอย่าง
ไปหาน้องช้างได้นะครับเรื่องราคาสอบถามมันได้เลยนะครับทุกคนนี่ครับสวยมากทุกคนอุ้ยอยากได้เลยอ่ะ
จะเอาตังค์ที่ไหนซื้อ
แจม นั่นดิสงสัยต้องพึ่งเมียละ ขอเมียแล้วช่วงนี้ขอเมียก่อนโอเค
ขอบอยใหญ่
โอเคครับก็มีนะครับหลากหลายเลยครับนี่ครับเป็นชั้นๆเลยนะครับทุกคน เนี่ยครับน้องช้างเขาก็ทำเป็นกล่องแบบนี้แล้วก็ทำเป็นชั้นแบบนี้เลยครับเพื่อที่จะให้ลูกค้าได้มาเลือกสรรได้เลยนะครับทุกคน
จริงๆลูกเต่าก็มีนะ
นี่ทุกคน หลังจากที่เราไปชมอีกัวน่ากันแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปชมเต่ากันที่น้องช้างเขาเลี้ยงไว้นะครับซึ่งก็น่ารักดีแปลกๆไปอีก
ก็
ระดับหนึ่งเนาะ
ใช่
สำหรับคนที่แบบเขาเลี้ยงสัตว์ มันไม่ต้องจำเป็นต้องว่าเลี้ยงสัตว์แค่จำพวกชนิดเดียวเราสามารถเลี้ยงได้หลากหลายเลยนะครับนั่นแหละครับถ้าเรามีงบพอแล้วก็สถานที่ของบ้านเรามีพื้นที่มากเพียงพอเนาะนั่นแหละครับ
ใช่ ใช่
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปชมเต่ากัน โอเคครับผมหลังจากที่เรานะครับไปชมลูกอีกัวน่ากันแล้วนะครับทุกคน ต่อจากนี้นะครับผมจะพามาชมพวกเต่ากันบ้างนะครับว่าน้องช้างเขาได้เลี้ยงเต่าสายพันธุ์อะไรไปบ้างนะครับแต่ที่แน่ๆเลยเห็นอ่างใหญ่ๆแบบนี้นะครับนี่ครับตัวนี้คือเต่าอะไรครับช้าง
เต่าญี่ปุ่นหรือเต่าแก้มแดง
ก็จะมีพวกนี้เป็นลูก het albino หมดเลยใช่ไหม
ใช่ครับพี่เป็นเพชร
ใช่ไหมแล้วก็นี่ครับตัวเต็มๆเพื่อนๆเนี่ยตัวเต็มๆก็จะเป็น albino แบบนี้นะครับ เต่าญี่ปุ่น albino นะครับตอนเด็กๆสีเขาจะเป็นเหลืองสดเลยเนาะแต่พอโตมาเนี่ยถ้า
ใช่
เราไม่ค่อยเปลี่ยนน้ำตะไคร่ก็จะชอบเกาะหลังเขาเนาะแล้วก็จะสีก็จะไม่สวยเพราะฉะนั้นเราก็เวลาแบบเราเปลี่ยนน้ำเราก็หาแปรงมาขัดกระดองเขาด้วยเนาะเพื่อให้สีเขาสว่างอยู่ตลอดเวลาปกติเต่าญี่ปุ่นนี่
ใช่
สำหรับช้างเนี่ยช้างให้อาหารยังไงมันบ้าง
ก็จะมีสลับหมุนเวียนเพราะว่า ก็จะมีทั้งปลาลูกปลายี่สกตัวละบาทมีกุ้งฝอยกุ้งแม่น้ำ
อ่าอ่าอ่า อ่า แล้วก็เป็นอาหารสำเร็จรูปเนาะ
อ่าใช่
ชนิดอะไรก็แล้วแต่
แล้วแต่เรา
แล้วแต่เราว่าเราจะให้แบบไหนเนาะแต่ว่าถ้าแบบอยากให้ชนิดที่ตรงมันก็เราซื้ออาหารสำเร็จรูปเฉพาะของมันเลยดีกว่าเนาะ
ถ้าให้แนะนำนะ
อ่า
ผมว่ามาทุริ
อ่าฮะ
work สุด
ใช่เนาะเพราะว่าเป็นอาหารที่แบบ
ใช่
หลายๆคนเขาใช้กันนะครับแล้วก็ทำให้เต่าโตเร็วแล้วก็สุขภาพดีจริงนะครับ
ใช่
สำหรับอาหารยี่ห้อนี้เราไม่ได้แบบมีสปอนเซอร์สำหรับอาหารนี้นะครับแต่เราอยากรีวิวจริงๆเพราะว่าของเขามันดีจริงๆ
ของเขาดี
เราก็ต้องแบบพูดถึงนิดนึง หลังจากที่เรามาชมเต่าญี่ปุ่นแก้มแดงเผือกแล้วนะครับทุกคนต่อจากนี้ก็ยังจะมีเต่าเล็ก
ม
อีก 2-3 ตัว
ี ก็จะมีเป็นสายพันธุ์เต่าขนาดเล็กเป็นเต่าบก
อ่าอ่า
สายชื้น
อ่า
แล้วก็จะมีเต่าสายแห้งคือใหญ่ระดับ3ของโลกแต่เป็นแค่ตัวเล็กนะ
อ่า อ่าฮะ เอาก็เป็นลูกเต่าเดี๋ยวเราไปดูลูกเต่า ที่บอกว่าใหญ่อันดับ3ของโลกกันเลยดีกว่านะครับว่าจะเป็นเต่าอะไรเนาะปะลุย โอเคครับผมหลังจากที่เราไปชมเต่าตัวแรกชนิดแรกแล้วเนาะก็คือเต่าญี่ปุ่นแก้มแดงเผือกนะครับตัวที่2เลยก็คือนี่เลยครับทุกคน นี่เจ้าตัวเล็กนะครับ นี่ครับเห็นตัวเล็กอย่างนี้โตมาไม่เล็กนะครับอันนี้คือเต่าอะไรครับช้าง
ซูคาต้าครับผม
ชูคาต้าเล็กนะครับ <laughs> ตากล้องเป็นไร <laughs> ตากล้องจะหงายหลังทุกคนเนี่ยชูคาต้าเล็กๆนะครับทุกคนอันนี้ก็เป็นลูกเต่านะครับ เดี๋ยวโตมาเขาก็จะใหญ่ได้ถึงอันดับ3ของโลกกันเลยทีเดียวเนาะ
ใช่
โอเคครับหลังจากเต่าชูคาต้าเสร็จเดี๋ยวเราไปชมเต่าตัวที่3กันต่อเลยครับเดี๋ยวตัวนี้วางไว้ก่อน โอเคครับผมตัวที่3ก็อยู่ตรงเท้าผมแล้วนะครับเมื่อกี้เกือบโดนกัด <laughs> นี่ครับ ว้าวทุกคนว้าวดูดิดูดินี่มีอีกตัวกับช้างช้างอุ้มขึ้นหน่อย นี่ทุกคนเป็นไงบ้างอันนี้เต่าอะไรครับช้าง
ตรงตัวเลยครับ
โอ้ตัวแดงเรดฟุตนะครับทุกคนก็เป็นเต่าที่อยู่ที่ชื้นๆเนาะดิบชื้นเนาะ
เลดฟิช ใช่ ใช่ครับ
โอ้โหคู่นี้เลี้ยงมากี่ปีแล้วครับช้าง
4 ปีครับผม
4 ปี
ใช่
แล้วอาหารการกินของเขามันเป็นยังไงช้าง
เขาจะกินผักเป็นหลัก
อ่าฮะ
แล้วก็ ที่จริงตัวเขาเองต้องการโปรตีนด้วยผมก็จะเสริมด้วยมาซูริเต่าบก
อ่า อ่าฮะอ๋อ
สูตรเก่าเม็ดใหญ่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าอ่า
ก็โตไวนะโตไวนะเลี้ยงแบบนี้โตไว
อ่าเลี้ยงยากไหมเต่าสายพันธุ์นี้
โหแทบไม่ได้ทำอะไรเลยครับพี่ใช่แค่มีน้ำให้เขามีความชื้นมีร่มแค่นี้คือจบแล้วครับ
เหรอ อ่า อ่าอ่าอ่าก็แค่น้ำสะอาดแล้วก็อาหาร
น้ำหญ้าอ่า
กินให้ครบมื้อแค่นั้นเองไม่ต้องดูแลอะไรมากมายสำหรับเต่าสายพันธุ์นี้
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
โหสุดยอดมากดูดูทุกคนดูนี่เห็นตัวเล็กๆด้วยช้างมีตัวเล็กไหม
มีครับผม
เนี่ยทุกคนอันนี้ก็ตัวใหญ่นะ เนี่ยตัวเล็กตัวเล็กช้างให้กล้องดูเลย นี่มีตัวเล็กด้วยทุกคนเป็นไง บ้านนี้ไม่ธรรมดาจริงๆนะทุกคนนะ
ตัวนี้ก็ คือเลี้ยงตั้งแต่สะดือปิดแรกๆเลย
อ่า อ่าอ่าอ่า ก็สถานที่ก็อย่างนี้เลยครับสำหรับเต่าเลี้ยงอย่างนี้เลยนะครับก็ผมว่า โอเคเลยนะสถานที่เลี้ยงเต่าเรดฟุตอยู่ที่ชื้นๆแล้วก็มีแดดล่ำไร ก็โอเคนะผมว่าช้างจัดบ้านนี้โอเคเลยนะสถานที่เลี้ยงเพราะว่าเขาจัดเป็นหมวดหมู่เลยนะทุกคนกรงแบบเรียงสวยงามมากเลยแล้วก็แต่ละตัวก็อยู่แบบสบายนะทุกคนเพราะว่าจากที่ผมเดินเข้ามาผมกลับมองว่าเขาเลี้ยงได้ดี ถือว่าดีสุดๆเลยแหละเพราะว่า บรรยากาศภายในกรงแต่ละกรงสะอาดมากนะช้างเขาเป็นคนที่ดูแลสัตว์ได้ดีระดับหนึ่งเลยนะผมว่าดีสุดๆเลยแหละเพราะว่า แต่ละกรงสะอาดสะอ้านกันทั้งนั้นนะครับก็นี่ครับทุกคนก็อยากฝากไว้นะครับว่า ไม่ว่าเราจะเลี้ยงสัตว์อะไรก็แล้วแต่นะครับทุกคนเราต้องพึงประสงค์ไว้ว่า เราต้องให้สัตว์ของเรานั้นอยู่อย่างสบายเนาะ
ใช่ครับ
อาหารการกินก็ต้องครบแล้วก็สมบูรณ์
ใช่
อย่าไปให้อะไรที่แบบ ผิดแปลกไปในสายพันธุ์ของเขาที่เขาแบบ
ใช่ครับ
จะกินได้หรือไม่ได้อย่างนี้เนาะเราต้องศึกษาด้วยนะครับว่าแต่ละสายพันธุ์มันกินอะไรเนาะ
คือถ้าเราเลี้ยงเขาดีตั้งแต่แรกเนี่ยเราจะไม่มานั่งเครียดทีหลัง
อ่า แล้วก็เต่าเขาก็จะไม่ป่วย
ใช่ครับ
เนาะ เนี่ยครับทุกคนเห็นไหมครับ
งับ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 
นี่ป้อนกินกับมือเลยนะครับทุกคน
เต่านี่เป็นเอาจริงๆอ่ะเหมือนเต่าโง่ๆนะแต่ผมว่าเขาเก่งนะอ่ะเรากินอะไรแล้วแต่ต้องใช้มือแต่เขาอ่ะแค่ปากกับหัวปุ๊บปุ๊บปุ๊บหาย
อ่า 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 เออ ใช่ใช่ก็โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะเดี๋ยวให้ช้างฝากอะไรนิดนึงหน่อยแล้วก็อยาก present ขายของของเราจัดได้เต็มที่
อื ม ก็ถ้าสนใจสัตว์ชนิดไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นสัตว์หน้าขนสัตว์ปีกสายยูโกน่าเต่างูติดต่อมาทางผมได้เลยครับ
อ่า อ่า
แต่ว่าถ้าจะให้พูดถึงเรื่องการฝากการเลี้ยงเนี่ย
อ่าอ่า
ก่อนเราเลี้ยงเนี่ยควรต้องคิดอะไรเยอะๆก่อนถามคนที่บ้านปรึกษาพี่ๆในวงการก่อนที่เราจะซื้อมาผมว่ามันน่าจะเป็นคำตอบที่ดีแล้วอะไรเงี้ย
อ่า อ่า อ่าฮะมันน่าจะตอบโจทย์ที่ดีเนาะสำหรับคนที่เริ่มเลี้ยงมือใหม่
ใช่ ใช่
เราต้องมีความรู้กันก่อนนะครับไม่ใช่ว่า เราซื้อสัตว์มาเลี้ยงแล้วแต่ไม่รู้ว่าเลี้ยงยังไงแล้วก็มาโพสต์ถามอีกทีหลังอย่างเงี้ยสัตว์ตัวนั้นอาจจะได้ตัวที่ป่วยไปแล้วเราแบบได้ไปแล้วก็เกิดแบบอุ้ยทำไมเราเลี้ยงแล้วมันป่วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ บางทีมันอาจจะสายไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่ใช่โอเคครับผมคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับทุกคนไว้โอกาสหน้านะครับผมจะพาไปชมบ้านใครอีกนะครับคอยติดตามกันนะครับทุกคนคลิปนี้นะครับถ้าใครชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกด Subscribe แล้วก็ กดแชร์ให้ผมด้วยแต่ที่สำคัญเลยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับทุกคนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับไปแล้วครับทุกคนบ๊ายบาย